สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวหมู่บ้านบ้านหนองม่วงก็คือหมู่บ้านของเราเองนะคะดิฉันชื่อนางสาวธนภาหาทรายอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบเอ็ดค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าโรงเรียนบ้านหนองม่วงราชอุทิศกันนะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมข้างในกันเลยค่ะ ที่เราก็มานอกเวลาเรียนนะคะเราก็ต้องเข้ามาแบบนี้นะคะทุกคน ที่มาทางนี้ดีกว่า นี่คือทางที่เราเคยเข้าตอนประถมนะคะ ที่เราเรียนอยู่ที่นี่ ทุกทุกเย็นนะคะ ก็จะมีคนมาเล่นฟุตบอลตรงนั้นนะคะ จะเป็นน้องๆจากที่จบไปแล้วหรือยังไม่จบก็มาเล่นได้ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสนามเด็กเล่นกันแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นค่ะเดี๋ยวเราจะทดสอบเล่นให้ดูค่ะ นี่นะคะนี่คือเรือไว้ให้เด็กน้อยเล่นนะคะ
เก่าแก่มาก
ใช่ค่ะตรงที่เก่าแก่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาที่เขาเพิ่งทำมานะคะ ซึ่งตอนที่เราเรียนอยู่ ตรงนี้ยังไม่มีค่ะ ตรงนี้จะเป็นต้น กล้วย กล้วยอะไรนะที่มันเป็นพัดๆอ่ะ นั่นแหละค่ะ พัดๆซึ่งมันนานๆนะคะทุกคนก็จะ ได้จริงๆ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะอยู่หน้า อาคารเรียนของน้องชั้นอนุบาลสองกับอนุบาลสามค่ะตรงนี้ก็ ต่อไปเราก็จะพาทุกคนเดินไป เรื่อยๆนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้ตอนที่เราเรียนอยู่ก็จะเป็นอาคารอเนกประสงค์นะคะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นห้องเรียนแล้ว เพราะว่าเคยเห็นน้องๆพูดกันนะคะ อันนี้คืออะไรคือ
ห้องผอ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสมุดของเรานั่นเองค่ะ ข้างในห้องสมุดนะคะ ก็จะมี สื่อความรู้แล้วก็มีหนังสือมากมายเลยนะคะ เป็นทั้งหนังสือนิทานแล้วก็หนังสือความรู้ค่ะ แล้วก็มีมีดิกชันนารีด้วยค่ะทุกคน ข้างในห้องสมุดนะคะ ก็จะมี ห้องประชุมด้วยนะคะของคุณครู เราจะพาทุกคนไปดู อาคารเรียนของพี่ประถมกันนะคะ ที่ตัดจบเลยก็ได้ใช่ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่หน้าอาคารของพี่ประถมกันนะคะซึ่งจะเป็นอาคารสีม่วงเหลืองก็เป็นสีประจำโรงเรียนของโรงเรียนเรานั่นเองค่ะทุกคน ก็จะมีน้องหมานอนอยู่นะคะเพราะตอนนี้มันมีเวลาเลิกเรียนแล้วอันนี้ก็จะเป็นเสาธงค่ะ ไปเลยค่ะต่อไปนะคะเราพาทุกคนไปชมบ้านเรากันค่ะไปกันเลย นี่คือบริเวณวัดค่ะ แขนกล้องเลย มันกันชื่อรู้ขอถ่ายหน่อยนะคะ นี่ก็คือบริเวณวัดของเรานะคะทุกคนตรงนั้นก็เป็นศาลาค่ะ แล้วก็บ้าน แต่ทางนี้เลยทางนี้น่ากลัวเกินเนาะ